สวัสดีครับ อยู่กับ Lungbombay อีกแล้วนะครับ อี พี ที่ สิบ แล้วนะครับ วันนี้คือจากคราวที่แล้วที่เราได้ลองทำกันแล้วผมก็ใช้ตัวนี้แอะฮะ เขาเรียกว่าตัวกรองแบบตัวเดิมเล็กๆแบบนี้นะครับ มันเอาไม่อยู่นะทุกคน มันเล็กไป วันนี้ผมก็เลยจัดมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือตัวกรองของ Top Filter ข้างบนนี้นะครับ เป็นตัวของรุ่น จี ดี หนึ่งแปด นี่ จี ดี หนึ่งแปด ก็จะมี ห้า ช่องกรอง หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ห้า ช่องประมาณนี้เนาะ นี่ จี ดี หนึ่งแปด ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองประกอบกันข้างในนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็อันแรกเลยคือสิ่งนี้นะครับ ก็คือตัวของน้ำตกครับ มีน้ำตกด้วย เราก็ใส่ลงไป ชึบ อ่า น้ำตกนะครับ ต่อไป จะมีขานะครับ ขาตั้งที่เป็นลักษณะเอาไปหนีบกับตู้ แต่แต่ลักษณะเนี้ยมันจะทำได้สองอย่างนะทุกคน คือจะเอาเอาไว้วางไว้ด้านใน คืออย่างถ้าอย่างเงี้ยจะอยู่ด้านในนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยกดลงไปนิดนึงนะครับ อ่า ปึ๊บ จะอยู่ด้านใน เนี่ยมันจะเกาะกับขอบตู้ในลักษณะนี้นะครับ แล้วมันก็แต่ต้องไปเกาะฝั่งนู้นนะ ก็จะอยู่ด้านใน เดี๋ยวเราค่อยเอาไฟออกเนาะ และอีกด้านหนึ่งก็จะมีนี่ ก็เหมือนกัน แล้วก็จะมีอยู่ทั้งหมดสาม สามขนาดนะครับ ว่าเราจะเอาขนาดไหน ทุกคนครับ ตรงด้านที่เป็นตัวใส่ของเขาเนี่ย จริงๆมันใส่ได้สองด้านนะ เราก็ต้องดูด้วยว่าผมจะเอาไว้ด้านในหรือด้านนอก เพราะตัวน้ำนะครับ เขาก็จะมีแบบว่าไหลออกมาน้ำตกมันจะไหลตรงนี้ใช่ไหม แล้วตรงนี้มันจะมีสามระดับนะครับ แล้วมันจะเป็นรูอยู่ เราจะเลือกได้ว่าเราจะใส่ระดับไหน ตรงนี้มันจะมีสามระดับนี่ เราก็เลือกได้ อ่ะ ผมจะใส่ไว้ในระดับข้างล่างนะครับ อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปหนีบฝั่งนู้น ตอนนี้ขอ ขอ ขอใส่ให้หมดก่อน อ่ะ ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นฟิลเตอร์นะครับ ที่คอยกันน้ำให้เราตรงนี้ให้เป็นเอามาใส่แบบนี้ครับ นี่ ใส่ลงไปในช่องแบบนี้ แล้วก็เขาจะมีปั๊ม ปั๊มน้ำตัวเนี้ย ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กมาก ก็คงจะเอาประมาณว่าสวยงามนะครับ ผมขอวางไว้ก่อน เราก็ต่อสายยางนะครับ เสียบสายยางลงไป เดี๋ยวเราก็ต้องไปวัดขนาดว่าสายยางเนี้ย จะต้องยาวแค่ไหนนะครับ ผมก็ไม่ได้เอายาวมากนักนะครับ ก็เสียบลงไปตรงนี้เนาะ แล้วก็อีกอันนึงครับ ก็เสียบลงไปที่รูด้านใต้ ตรงรูด้านใต้เนี่ยมีความสำคัญนิดนึงคือ ถ้าเราจะวางแบบนี้นะครับ ด้านในนะครับ ด้านใน ด้านในตู้ ตรงนี้ก็สามารถเสียบต่อสายยางกับปั๊มน้ำเข้ารูด้านล่าง แต่ถ้าเกิดเราจะเอาวางไว้นอกตู้นะครับ คือเราหันตัวของแผ่นเนี้ยมาไว้นอกตู้ ไอตัวขาตั้งตรงนี้นะครับ เราเอาไปไว้นอกตู้เนี่ย คือ มันจะต้องใช้ขาช่วยนะครับ อ่าขาของเขาอยู่ไหนคือตัวนี้ครับนี่เขาจะมีตัวนี้นี่เสียบไว้ให้กับขอบ เหมือนกับว่าต่อจากปั๊มตรงนี้ขึ้นไปแต่ตรงนี้จะเอาไปไว้ด้านนอกนะครับนี่แล้วก็เราก็ต่อนอกตู้อันนี้เอาวางไว้กองบนนอกตู้แต่ถ้าเกิดจะวางแบบผมผมจะวางไว้ในตู้แบบนี้นะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาลองวางกันผมขออนุญาตปิดไฟแล้วก็ลองถอดก่อนนะครับ อ่ะลองถอดออกก่อนขออนุญาตถอดไฟนิดนึงครับ ปึ๊บ แล้วเราก็เอาตู้ไปเสียบดูนะครับนี่ อันนี้จะเป็นแบบด้านในนะครับขออนุญาตลุกนิดหนึ่ง อันนี้จะเป็นแบบด้านใน เฮ้เห็นไหมมันจะเป็นด้านในนะครับก็ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ตัวนี้ เห็นไหมมันจะได้ประมาณนี้ครับ แน่นหนาแข็งแรงนะครับแน่นหนาแข็งแรงเลยนี่ ประมาณนี้แล้วก็เราก็เอาตัวปั๊มของเราครับเสียบเข้าไปนะครับกับสายยางแต่ตอนนี้ผมขอวัดขนาดสายยางนิดนึงก่อนครับว่าเราจะเอายาวเท่าไหร่ เสียบลงไปต้องแกะจุกนะมันจะมีจุกยางอยู่ตรงนี้ นี่จุกยางเล็กๆจุกนี้นะครับแล้วเราก็เอาสายยางของเราเสียบลงไปแทน พอเสียบไปปุ๊บเราก็ต้องไปวัด ว่าจะเอายาวเท่าไหร่ผมขออนุญาต เอาลงไปแบบ ถึงพื้นเลยแล้วกันนะครับนี่เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ให้ตรงนี้ ให้ปั๊มปึ๊บปึ๊บ แต่สายยางนี้ทุกคนวัดให้ดีก่อนนะแล้วค่อยตัดนะเพราะว่าพลาดแล้วพลาดเลยนะความยาวของสายยางมันมีพอพอสมควรนะครับอ่ะผมวัดแหละประมาณนี้ผมขออนุญาตตัด ตัดเลย อย่าลืมเอาจุกนี้มาด้วยนะนี่จุกนี้มันจะต้องต่อกับปั๊มนะครับเป็นจุกเล็กๆจะไว้เสียบต่อกับปั๊ม เอ้ยขอโทษครับนี่ต้องเสียบต่อกับปั๊มแบบนี้แล้วเราก็เสียบเข้าไปที่รูนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวปั๊มวางลงไป ปั๊มมันจะเล็กหน่อยนะ ผมขออนุญาตหาที่วางก่อน ปึ๊บ อ่ะก็จะมีตัวล็อกนะครับ ส่วนสายไฟก็จะอยู่ด้านนี้เดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กดูก่อนนะว่าน้ำมันจะไหลเข้าในลักษณะไหน นี่น้ำจะไหลเข้าแบบนี้ครับ อ่าน้ำจะไหลไปแบบนี้นะเห็นไหมโอ้แป๊บเดียวกรองขึ้นมาละ ปึ๊บ มีขี้ตะกอนออกมานะครับนี่ผมขออนุญาตหยิบออกเลย เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูว่าน้ำตกเขาจะทำงานไหมนะครับ พอไหลขึ้นไปปุ๊บก็จะเป็น น้ำตกนะครับ ขึ้นมาแล้ว นี่ทุกคน เห็นไหมก็จะได้แบบลักษณะที่มีน้ำตกไหลออกมาแบบนี้ครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราลองมาใส่ส่วนอื่นกันอ่ะปิดก่อนนะครับ อ่ะทุกคนครับผมก็จะเริ่มใส่ตั้งแต่พวกไอ้ใยกองใยกองนะครับแล้วก็ตัวมีเดียต่างๆที่ผมได้เตรียมไว้นะครับเราจะใส่ไปเป็นแบบเป็นชั้นละกันผมเลือกเลือกเอาละกันนะครับตอนนี้คือผมมีค่อนข้างจะหลากหลายนะครับขออนุญาตเทนิดนึงแล้วเผื่อจะจะเลือกนะครับว่าจะใช้อะไรนะครับนี่ ผมก็ลองเอาชั้นแรกก็เป็นพวกของตัวอันนี้ละกันนะครับ ใส่ไปแล้วแต่ใครจะจัดเพื่อความสวยงามนะครับจัดให้มันให้มันดูดีอะไรอย่างนี้ก็ก็ได้นะครับหรือวางวางไปก่อนก็ได้ ผมขออนุญาตวางเลยละกันนะครับ นี่ มีอะไรเราก็ใส่ไปนะครับเท่านี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับขออนุญาตติดไฟลงไปหน่อยเพื่อความสวยงามนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราติดตั้งไฟเข้าไปแล้วนะครับเราจะทำการลองเสียบปลั๊กแล้วก็ลองรันดูครับว่าน้ำจะเป็นยังไงนะครับว่ามันกรองไหมอ่ะเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นไปแล้วครับ
หัวมันภาพเอียง
โอเคครับถ้าเกิดใครสนใจชุดตัวกรองนี้นะครับก็จะลองหาลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะติดในไว้ใน description ให้นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น จี ดี หนึ่งแปด บอกนิดนึงก่อนจะจากกันไปครับตู้นี้มีความยาวแค่ยี่สิบนิ้วนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็สามารถใช้ได้ยี่สิบนิ้วยี่สิบสี่นิ้วอยู่ประมาณนี้แหละนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ